เครื่องบินขับไล่ที่ถูกอวยที่สุดแห่งยุคสงครามเย็น ฉบับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา F-14 Tomcat เป็นเครื่องบินขับไล่ไอพ่นครองอากาศในยุคที่ 4 ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา และเป็นเครื่องบินขับไล่ในยุคที่ 4 ลำแรกของโลกเลยก็ว่าได้ โดยกองทัพเรืออเมริกาตั้งใจที่จะนำเครื่องบินรุ่นนี้มาประจำการแทนที่เครื่องบินขับไล่รุ่นเก่าแบบ F4 Phantom II ที่เทอะทะและอุ้ยอ้ายกว่า Tomcat ซึ่งจุดเด่นของเครื่องบินรุ่น F-14 นี้จะอยู่ที่ปีกแบบ Variable Sweep Wing หรือปีกที่สามารถปรับให้ลู่ลมตามความเหมาะสมได้ และความสามารถในการติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศที่ใหญ่ที่สุดของกองทัพอเมริกาได้ นั่นก็คือ AIM-54 Phoenix ร่วมกับอาวุธรุ่นอื่นๆได้หลากหลายชนิด และด้วยความที่มันเป็นเครื่องบินขับไล่หลักของกองทัพเรือในสมัยนั้นทำให้ตัวของมันเองก็ได้มีโอกาสไปโชว์ตัวในสื่อหรือภาพยนตร์หลายเรื่อง ตัวอย่างเช่นภาพยนตร์เรื่อง The Final Countdown ในปี 1980 Top Gun ในปี 1986 และภาคใหม่ในปี 2022 หรือแม้แต่อนิเมะอย่าง Macross ก็ยังได้มีการนำแรงบันดาลใจจากเครื่องบินรุ่นนี้ไปดัดแปลงและสร้างเป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ของตัวเอง ที่มีชื่อว่า VF-1 Valkyrie ทำให้เครื่องบิน Tomcat นี้กลายเป็นภาพจำของใครหลาย ๆ คนในยุคนั้น หรือแม้แต่ในยุคนี้ด้วยเช่นเดียวกัน และนี่ก็เป็นเรื่องราวของ